สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Four Family นะครับ อันนี้เราก็กำลังเดินทางไปตรวจ ATK นะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเราจะต้องขึ้นเครื่องไป ไหนกันนะครับแม่ไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับทริปนี้เราจะไปเชียงใหม่กันนะครับ
เชียงใหม่
วันนี้เราจะมา
อยาก
ถ่ายขั้นตอนการตรวจ ATK นะครับ ตอนนี้เราเดินทางไปอยู่ที่โรงพยาบาลบางปะกอก 9 นะครับ ก็อยู่เส้นพระราม
อยาก
2 เนาะ นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตรวจ แล้วก็ ไป ต้องขอใบรับรองแพทย์ แล้วก็ในการที่เราจะเดินทางขึ้นเครื่องด้วยกันนะครับไป ไม่ต้องลง
ก็ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นการตรวจแบบ drive thru นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลย ก็จะมีแค่ น้องเอเชียแล้วก็น้องโอโซนนะคะ ที่จะเป็นผู้ที่ถูกแหย่จมูกในวันนี้นะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแสดงผลอย่างเดียวที่เรา ได้ฉีดวัคซีนไป เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยจ้า
ไม่ตื่นเต้นแต่กลัว
ไม่ตื่นเต้นเคยตรวจมาแล้วรอบนึงก็ที่นี่แหละใช่ไหมลูก
ตรงนั้น
พี่พยาบาลมาแล้วมา
ก็สามารถมารับประสานงานได้เลย
ตอนนี้เราก็ได้ให้บัตรประชาชนกับพี่พยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสแกน
พี่เขา
อ๋อเดี๋ยวเราสแกนอันตัวนี้กรอกประวัติให้น้องนะคะ
ประวัติ
แล้วก็ไปแหย่จมูกกันเลยโอเค
โอเคไป อันนี้ก็ทำการกรอกประวัตินะครับ เพื่อที่จะ
โอ้ ย
เข้ารับการตรวจนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้เบอร์
พยาบาลเขาถามว่าตรวจ ATK หรือตรวจ PCRC นะครับ เราก็บอกว่าตรวจ ATK เพราะว่า
พี่เสียสีคืออะไร
เราจะ มันจะเป็นการที่เราต้องตรวจ แล้วก็บอกว่าตรวจ
เอาเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนจำไม่ได้แล้ว
ATK เนาะ ใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะขอใบรับรองแพทย์ไปขึ้นเครื่องนะครับ แล้วเราก็จะ ตอนนี้คุณแม่กำลังตรวจอยู่กรอกประวัติอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางขับรถวนอ้อมไปนะครับ ไปตรงนู้นที่ นี่มีรถกระบะจอดอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะไปตรวจแล้วก็ชำระเงินนะครับ โอเค จุดตัวที่สองคือจุดชำระเงิน
มาแล้วค่ะ
ระหว่างรอ ก็มีเพื่อนมารอด้วย
มันก็
อันนี้คืออะไรวะ
มันมาเกาะเองเลย
ผู้มอบอำนาจหรือผู้แทน
อันนี้คือนกเขาไม่ใช่นกเราไปแล้วนายสรวิทย์ชุติวิโรจน์สกุลโอเคครับ มา
เหรียญไม่ลึกนะครับพี่
ไม่ต้องเงยหน้าครับลูก
แม็กนั่งตรง
เฮียเองคอนิดนึง
ก็ใช้อยู่นะคะ
ตามอีกกันเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บลิ้นเจ็บลิ้นไอ้โอมเอ้ย
ตัวเอง
นิ้วตัวเองนี่แหละโอ้โหเอ้ย
เอามา
ไอเอเชียเอ้ย
สลับที่กัน
ดูรอยที่มันบีบดิ
<laughs> โอ้จับมือกันนะครับต่อมา
ให้กำลังใจกันนะคะ
ให้กำลังใจกันเมื่อกี้ก็จับมือกันมา
ต่อไป คิวน้องละ เปิดเครื่องฟอกอย่างลูก
เปิดแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างน้ำตาจีไหล หรือ จะไปเที่ยวทีนึงก็ต้องตรวจทีนึง
ไม่เที่ยวแล้วอ่ะ
หรือว่าจะไม่เที่ยวหรือว่าจะฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
ใส่แมสดีๆดิลูก
ฉีดวัคซีนนะ
เอาฝั่งนี้อ่ะพี่เขามาฝั่งนี้
อ้าว
อ้าว
เอาเหรอโอเคโอเค
สลับด้านสลับด้าน
มาครับขอดูหน่อยครับโอเคเด็กชายสุภวิทย์
โอ้ย
โอเคครับ
แสบจมูก
Date of birth โอเคครับ
เสียไม่อยากตัวเลย
โอเคครับ มา ทำหน้าคอตรงๆครับเหมือนเดิมเออ
คอตรงคอตรงไม่ต้องเงยหน้าลูก
ไม่ย่นจมูกครับลูก
อย่าเพิ่ง
โอ้ขึ้นคอโอ้ขึ้นคอโอ้ย โอ้ขึ้นคอขึ้นคอ
สู้ๆลูกสู้ๆ
ไม่เขาขึ้นตาเพราะว่าอยู่เขา
ขึ้นคอขึ้นคอขึ้นคอ
มีกระจกเลยดิ
ใหญ่ไม่มีก็ได้
ดูเงยหน้า
เป็นไงเป็นไง
เรียบร้อยนะเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่เจ็บเลยแต่ แบบ คันคอ
กันคอ
คันคอ
อ๋อโอเคถูกต้อง
โอเคพอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรียบร้อยนะเดี๋ยวดู
เดี๋ยวรอฟังผลอีกทีนึง โอเคตอนนี้เราก็มาเดินที่ห้างรอนะคะรอเวลาในการที่เราจะไปรับผลของน้องๆนะคะแต่เมื่อกี้มีSMS
อืม
มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดู SMS กันว่าผลเป็นอย่างไรนะคะ
โอเค
ไม่ติดอยู่แล้วแหละ แค่ไปตรวจเฉยๆ
สอบเหรอหรือว่าโรค
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คผลกันแล้วก็ไปรับผลกันอีกทีหนึ่งตอนอีก2
ได้
ชั่วโมงค่ะ
ครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่โรงพยาบาลเป็น รอบที่2นะคะเราจะมารับผล
ไม่ได้มาตรวจ
ตรวจโควิดของน้องนะคะเพราะว่าเขาส่ง SMS มาแล้วนะคะว่าน้องเป็น negative นะคะก็คือไม่มีผลโควิด
ไม่มีเชื้อ
ที่เป็นบวกใดๆนะคะเดี๋ยวเราจะรับผลแล้วเราก็จะกลับบ้านกันได้แล้วจ้า
ต้องผักหลังต้องผัก ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะโอเคนี่เราได้มาแล้วนี่ค่ะใบ รับรองแพทย์ของเรานะคะ พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ได้นำไปประกอบกับการ เดินทางของเรานะคะ จะมาสรุปผลเมื่อวานนี้ที่เราได้ไปตรวจ ATK ของเด็กๆนะคะเราก็ได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วเรียบร้อยนะคะก็ถ้าใครจะไป เดินทางออกนอกประเทศหรือว่าภายในประเทศที่ต้องขึ้นเครื่องนะคะ สำหรับเด็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะต้องไปตรวจ แล้วก็มีใบรับรองแพทย์มาเพื่อยืนยันในการขึ้นเครื่องนะคะ ก็ราคาทั้งหมดก็ 1,000 บาทนะคะ คนละ 500 นะคะ ที่โรงพยาบาลบางปะกอก 9 นะคะ ก็ โอเค ก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ เรามีคลิปเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะอัปเดต ที่เที่ยวใหม่ๆที่เชียงใหม่ให้ดูค่ะ แล้วเจอกันจ้า